แค่หนึ่งพาเพิ่น
บ่ไปพากเอา
เออ ย่านดู ซ่อนนะ
ไอ้มีเปล่าวะ
ไม้ไม้ไม้
ถ้าถึงแก้วปลาแดก
มือไหม
ไม่บ่ล่ะ
มือมือข่อยนี่
เลย
โอเคนะคะมาดูน้ำยานาง
แม่เด้อ แบ็คกราวด์ผ่านไหมอ่ะ ผ่านไหม
ไปไปตอนไปไปเออว่าเขาบอกได้แล้วลืม
อันนี้ที่ภาคเอา
อ๋อแม่เพิ่งสิพา
ภาคเอา ปุ๊บ นี่ภาคเอา กล่องงามปะ
งามอยู่ สวยปานนั่นล่ะ
มาใส่อีหยังอีกบ่นี่
ตอนนี้แม่ใส่หยังกับใส่ตอนที่แม่ใส่ลงหม้อ
ล้ออันนี้อีหยังบ่นี่ อันนี้ล้ออีหยัง
รอให้รอให้น้ำยะนางเดือด
เออ ล้อล้อให้น้ำอย่านั่งเดือดร้อน
ตอนที่แม่กำลังสิเทใส่หยังกับแบบ
ฮะ
ทายแบบสู้เข้าไปตอนที่แม่เทแล้วก็แบบแต่ตอบที่ไหนไงตอบรอบ
อะต้อง กำนึงเลยล่ะ เปิดต้องเอาไปใกล้ๆ
ขอด
นี่บัดนี้ห้องกับสีใส่ข้าวเบียร์ อันนี้คือข้าวเบียร์
เอาสิไปพากเอาอยู่คือว่า
บอเป็นอย่าง
โอ้
แต่แม่รู้ว่าถึงขั้นตอนไหน
ข้าวเบียร์แล้วแล้วนะคะ ข้าวเบียร์แล้วแล้วห้องกับสีใส่ ของแข็ง
เอาไว้แล้วแม่
เขาก็จะใส่ของแข็ง
วางไว้นี่ก่อนก็ได้ดอกบ่เป็นหยังเพราะว่าเขาไปปรุงสดอันนั้นไปแล้ว
เขาก็จะตามด้วยหอมแดงแล้วก็ หอมแดงแล้วก็ตะไคร้ เขาไม่ใส่ข่าด้วยเนาะ ไข่นะคะน้ำ อันนี้ก็เอาลงเลยบ่
ใช่เอ้ยเออ
อันนี้คือบักอึฟักทอง
ฟักทอง
ฟักทอง
แล้วก็สต๊อปไว้ล่ะ
ใช้น้ำรดอันนี้สต็อปอยู่บ่
บอบอสต็อปไปเลย
นี่ฟักทองนะคะใส่จนหมดเลย นี่เก็บไว้ก่อน ใส่ทีหลัง ย่างไปจอย
อ่างแล้ว โอ
นี่ดูในหม้อนะคะ
้
บอกของป้าเหมาะสุดที่สิถ่ายคลิปเพราะว่าแสงมันได้
นี่ นี่ นี่เอาไว้สักพักก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็
แสง รอบข้าง
หน่อไม้เขาต้มแล้วอุ้ยหน่อไม้หน่อไม้คืออ่อนดีค่ะ
เออเราก็ยังว่าหน่อไม้ย้ายเองเด้ว่าซั่น
อันนี้ รอสักครู่ก่อนนะคะแล้วค่อยใส่นะจ๊ะ ระเบิดซะเนาะโทรศัพท์กู
ป้ารหัสไวไฟป้าอย่างวะจ๊ะ
อะไรลูก
รหัส Wi-Fi
เอ่อ
ตอบนะ
เกลือบ่มีเกลือบ้านเขาใส่เกลือนี่จะใส่หลาย อันนี้เกลือได้บ่เป็นผงชูรส
ปิดยี่ห้อปลาแดกแน่น่ะ
นี่ เขาบ่ทายอินเด้
เวลาผ่านลงไปกับว่า ปิดปิดโฆษณาก่อนนะคะเพราะไม่ได้ค่ารีวิว
อันนี้คือผงนัว อันนี้คือผงนัวนะคะเราใส่หนึ่งบาท
ป้าไม่ใช่ค่ะ
สองบาทพอค่ะ
ไม่ใช่สองศูนย์สองสอง
ใส่สองบาทพอนะ
จอห์นสันจอห์นสัน
ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็
จอห์นสันสองศูนย์สองสองใช่ใช่
ใส่หน่อไม้ไปเลยค่ะ
จอห์นจอห์นสันตัวใหญ่หมดเลยนะลูก
ใส่หน่อไม้ไปเลยเพราะว่ามันจะได้
เพราะว่าชื่อชื่อละชื่อ Wi-Fi มันพียพัฒน์ไงเออ
นี่นะคะหน่อไม้นะคะ อันนี้หน่อไม้นะคะหน่อไม้อันนี้หน่อไม้อ่อนๆเลยนะคะเพิ่นว่าหน่อไม้เพิ่นต้มเอง นี่
มาซีมลูก
ใส่ไปเลยลูกโดด แล้วก็ตามด้วยเห็ดเลยค่ะ
เอาขึ้นแล้วไว้
บอใส่ลงไปก่อนนี่เดือดเพราะว่าทุกอย่างมันสุกหมดแล้ว
อ๋อบักอื้อนั่นแหละมันสิบ่สุก
ข้าวเดียว อันนี้นะคะนี่ราคาให้มันเดือดจักหน่อย อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายของเราอันนี้เราจะมาเติมปลาแดกนิดนึงอันนี้ปลาแดกปลาแดกอันนี้เลยมันบอมันมีปลาแดกบ้านมันบอ
อ๋อ
อันนี้ปลาแดกนะคะ ปลาแดกขวด เราลง อืม ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บ นี่นะคะแล้วก็จะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มัน เดือดบุ๊บบุ๊บ โอ้ยอยากบอกเลย ต้องหาอย่างมาแหลกเลย เดี๋ยวเขาถามเดือดก่อนค่ะ สต็อปจ้ะ
ก็ปิดฝา ที่ยัง
เอาหมดแล้วตัวนี้ ว่าปิดดอกนี่ละนี่กำลังทานะคะ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายของเรา ตึ๊บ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 อีกสักครู่เราจะนึ่ง
เสียงผู้ใดโทรหาผู้ใด
เสียงหน่อย
แจว แผนกตำแจวนะคะ อันนี้คือไก่ที่เรากำลังจะนึ่งเย็นนี้นะคะนี่ ไก่สิบน่องนะจ๊ะ อันนี้เขาที่หนึ่งไก่บ้านสมุนไพร เลิศเลิศ เลิศเลิศ
ฮัลโหล
เลิศเลิศ อันนี้คือ ไข่มดแดง อ่ะอันนี้ถ้วยนี้ร้อยหนึ่ง
ฟองละห้าสิบ
แม่น นี่นี่อย่างนี้นะจ๊ะนี่จ๊ะสุกแล้วนะจ๊ะนัวแล้วนะจ๊ะ
อันนี้
รออีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวชิมก่อน ปลาแดกใส่อีก มันบ่มันบ่นัว
อืมมันบ่นัว
เอาละเดี๋ยวมันจะเข้มให้มันจางไปนะดีแล้วลูก
ซิมอ่ะซิมมาทัน อยากซิมมาซิมมาทัน
เอามาซิมมาซิมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซ่อนให้
เอาเลยใส่
ไทย ไทยอีหน่อยซิมนะ
เออ
ชิมเอาบ่ ยังไงแอบว่า ฉันบอกแล้วแซ่บ
เก๊กครับ เพื่อ
โอ้แต่แซ่บเหรอ
เนาะ
บัดที่นี่เขากินอย่างลงแบบนี้ กินผักลงนะคะ ซุปแบบนี้นี่มันติเปื่อยเนาะ อันนี้คือผัก ผักหวาน ใส่ไปเลย ผักหวานนะจ๊ะดูนะจ๊ะ อันนี้คือผักขานะจ๊ะนี่ ไม่ต้องสุก อันนี้คือ ผักอีตู่ ผักชีตู่ ผักชีตู่
อุ้ยหอมเลยอ่ะ
นะคะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะคนให้ผักมันยุบ นี่ คนให้ผักมันยุบจักหน่อย เราก็ต้องพูดถึงว่า มันสิแซ่บบ่แซ่บ โอ้ my god อืม ขั้นตอนสุดท้ายไข่มดแดง ปิดแก๊สนะจ๊ะ ดู และนี่คือเสียงเด็กวัดมามานี่อันนี้มาใส่มาอินเสิร์ตนี้ เราจะปิดแก๊สแล้วนะจ๊ะ ปึ๊บ นี่นะจ๊ะ
เสียง เสียงผากมันสิมวนบ่นอแต่เสียงเว้าธรรมดาก็สิให้
บ่ บ่นั่นนั่นต้องพากต้องพากดีๆมันปรับได้ดีแต่เสียง งั้นปรับให้เป็นแบบ สอบลงไปโอ้ เสร็จแล้วจ้า
ตอบได้ปะ
ข้าวสีหนึ่งไก่ต่อเดี๋ยวหนึ่งไก่ต่อ
กะตอบ
บุ๊บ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 
นั่นช่วยถามมาโต๊ะไปว่าหยังโม โต๊ะว่าอย่างโต๊ะ Table two table two table
นี่ตักแล้วตักแล้ว
ร้าน
แกงหน่อไม้ ใส่ไข่มดแดง
ผักหวานป่า
อุ้ยแต่แซ่บเถอะวะ
อุ้ย น้ำเยอะๆน้ำเยอะ
น้ำเลยน้ำเอาเจาะเข้มๆแหมให้ได้หน่อยเข้มๆแหม
ฟักทอง
ถึงมะนาวไหม
อ่าเดี๋ยวค่อยเติมอีกลูกไป ยกไป ไข่มดแดงอยู่ใส่นี่
อืมไว้มันแดงร้อยเดียว
ร้อยหนึ่งบ่เห็นมันต้องสามร้อย
เนาะอีหลีนั่นล่ะถ้าใครซื้อมาสองร้อยค่ะ
มันต้องสามร้อยมันจะถึงจะเห็นไข่
เออเท่านี้พอดีเอาเจาะ
โอ้โห
โอ
โอ้
เลิศ
้
เลิศมากเอาลูกไป
อุ้ย ยู ยูจะปวดเหี่ยวอ่ะ
อ่ะไป
หนึ่งไกลนะหนึ่งไกล แม่ จะนุดสองสั่นแม่นบ่นี่
แมน
น้ำมันสิบ่ย่อยลงข้างล่างบ่
นาลาดี
จะใส่น้ำหลายบ่
ใส่หลาย
ข่อยคืออยากได้น้ำมันแต่ว่าข้างล่างไง เอาถ้วยหยังห้องได้บ่
นี่เด็
ถ้วยนั้นใหญ่กว่านี้ได้บ่ มันสามารถใส่ความร้อนได้บ่
ไหน
เวลาน้ำไก่สมุนไพร เดี๋ยวอีกประมาณยี่สิบนาทีเรามาเปิดดูปิดแล้ว อินเสิร์ตเข้ามาอึ๊บ เย่ปิดก่อนยี่สิบนาที
เลิศ
คือเมนูต่อไปเราก็คือ แทนแทนแทนเดี๋ยวจะเพิ่ง แทนแทนแทนปัดทู นี่นึ่งไก่สมุนไพรนะจ๊ะ
ห้ามใส่เสียงอัน ตลกเสียงอีหยังเด้อมัน
นึ่งไก่สมุนไพร
มัน มันบ่เป็นตะเมิง
มันตลกมันเยอะโพดเนาะ
ตอนนั้นใช่ไหมวะ
แม่นอย่าไปใส่เสียงแอวอีหยัง
เอา แม่ คือมันสู้ใช่นากันจังซี่ มานางเฮงแมนแมนอยู่
เดี๋ยวไปนะจ๊ะนั่งด้วย
สองศูนย์สองสองบ่ บ่
ได้เหรอคะ
หืม
เบอร์เลย
บ่ใกล้บ่ บ่แล้วเนาะ
จอนสองศูนย์สองสองบ่ แม่นบ่ ฮะ
นี่มันต้องมันต้องตั้งสิเนาะ
โบดามึงออกกล้องเด้อ
เร็วแม่นบ่ ฮะ
ถามป้า
ป้า จอนชั้นสองศูนย์สองสองบ่
จ้ะ จอนจอนสันตัวใหญ่หมดเลยนะ
ชาร์จแบตด้วย
เฮ้ยห่อนอยู่
แก้กระดาษเนี่ย
แซบบอ แซบบอ แซบบอ
แซ่บเซ่แซ่บ
เซ แซบ
Sab.
แซบ
Sab.
แซบแซบยู แซบยู
Sab you.
เออ
มามา
เลิศ
มามา
I don't know. Should you know?